วันนี้ลูกข้าอายุครบสิบสองปี ขอให้เรา ทำพิธีรับเขาเข้าเผ่าด้วย
เสือพญามาแล้ว แต่เสือพญา ไม่ได้มาสู่เจ้า
เสือพญาเป็นสัตว์อันตราย มันจะต้องถูกเด็ดหัวเอาเลือดมาล้างป่าดอกแดงสักวันหนึ่ง
ทำไมไม่ยอมไปนอนพักผ่อน
คือ ปานอนจนมึนหัวไปหมดแล้วอะค่ะ คุณหมอยุ่งอยู่หรือเปล่าคะ ป้าขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
พี่จะให้ผู้หญิงแปลกหน้าไปนอนบ้านหมอได้ไง นี่ เกิดเขารู้ความลับของหมอขึ้นมาพี่จะทำไง
ไม่ต้องมาอ้างเลยเองอะ เองอะหึงที่มีผู้หญิงอยู่ใกล้หมอเขาใช่ไหม
เปล่า
ฮะ
เออก็ด้วยอ่ะ
เฮ้ยหนาน มึงเจอไหมวะ
ไม่เจอเลยวะ หาทั่วแล้ว
เฮ้ยไปก่อนปะ
ไป